สวัสดีครับทุกคน อันนี้ต้องแจ้งข่าว <laughs> กูจะขำทำไมวะเนี่ย แจ้งข่าวก่อนเลยนะครับ เนื่องจากพรุ่งนี้ไม่มีคลิปลง เนื่องจากผมไปฉีดวัคซีนเข็มที่2ซีโนฟาร์ม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ArmMear ด้วยโดยการกระทืบไลค์ เป็นกำลังใจกับ ArmMear ได้โดยการกระทืบไลค์คลิปนี้มารัวๆนะครับผมขอสัก 40 ไลค์พอ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง ท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้ส่วนใหญ่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้กันสักนิดนึงหวัดดีครับ คุณต่อ 46 รูเบนเนเวสเถอะครับนี่ผมเห็นด้วย ผมว่าเนเวสอ่ะเป็นดีลกองกลางตัวรับที่ เคมีเข้ากับแมนยูมากที่สุด แล้วก็ความเสี่ยงน้อยที่สุด ราคาจับต้องได้ เอาวาร์ดี้ดีกว่าไม่เอาฮาแลนด์ วาร์ดี้ไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก คือวาร์ดี้เขาไม่ได้อยากย้ายนะครับ แล้วก็เลสเตอร์เนี่ยไม่ได้อยากขายวาร์ดี้เขาเป็นไอคอนของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ให้เขาปิดฉากอาชีพการค้าแข้งของตัวเองนะครับที่เลสเตอร์นั่นแหละ เราควรไปเอาฮาแลนด์มานะฮะ ขอบคุณที่รับ add นะครับวัยรุ่นเด็กผี รูปกลางอากาศไม่ต้องมง อันนี้หมายถึงกรีนวูดใช่ไหมก็กระโดดยิงไปเลยสิครับนี่กรีนวูดนะฮะไม่ใช่สลาตัน สวัสดีครับพี่อาร์มอยากใช้แรชชี่กลับมาไวๆ คลิปนี้มีข่าวแรชฟอร์ดด้วยนะครับ ไหนบอกมีงบประมาณ150มันเหลือนี่ทำไมต้องได้เงินจากดิวลินการ์ดก่อน คือตามข่าวก่อนหน้านี้นะครับ มีการคาดการณ์ว่าแมนยูเนี่ยจะมีงบประมาณ150ล้าน มันเป็นเพียงแค่ข่าวเท่านั้นนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูแม่งมีงบประมาณเท่าไหร่ เราก็ต้องยึดจากข่าวที่มันออกมาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถคาดเดากันได้ว่าแมนยูแม่งคงไม่ให้เงิน มากมายขนาดนั้นหรอก ผมว่านะ มีจริงๆประมาณ120ซึ่งโดนไป2ดีลซานโชกับลาเฟวารานไปก็โอ้โหมาไป100 ล้านนิดๆแล้วถูกไหมครับ นะมันก็ต้องรอเงินจากเจสซี่ลินการ์ด25 ล้านปอนด์นี่แหละมาสมทบทุนในการซื้อนักเตะ อยากเจอบียาเรอัลล้างแค้นหน่อยทำดาวไปครึ่งวันโอ้โหผมนี่ดาวไปสัปดาห์หนึ่งได้อะโคตรเซ็งเลยตอนนี้ก็ยังเซ็งอยู่นะจริง จำขึ้นใจไอเรือดำน้ำสีเหลือง ต้นคลิปมากันที่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจนะครับสำหรับบิ๊กดีลบรรลือโลกคีเลียนเอ็มบัปเป้ ล่าสุดนะครับเลโอนาร์โดนะฮะ ผู้อำนวยการกีฬาของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงยืนยันว่าเรอัลมาดริดเนี่ย ยื่นข้อเสนอ Official Bid มา160 ล้านยูโรจริงๆเพื่อขอซื้อตัวน้องเป้แต่ทว่าข้อเสนอนี้ มันไม่เพียงพอนะในสายตาของผู้บริหารของทีมปารีสแซงต์แชร์แมง เลโอนาร์โดกล่าวว่าเอ็มบัปเป้ต้องการจากไป เขาต้องการย้ายทีมมันเป็นเรื่องที่เขาชัดเจนนะ ถ้าผู้เล่นต้องการย้าย เราจะไม่รั้งเขาไว้ อย่างไรก็ตามเนี่ย การจะปล่อยตัวเอ็มบัปเป้ออกไปมันต้องตรงกับเงื่อนไขที่พวกเราตั้งเอาไว้ก็คือเรื่องของค่าตัวนั่นแหละซึ่งเลโอนาร์โดนะครับย้ำต่อว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยได้ให้สัญญากับสโมสรว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ย้ายทีมออกไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ทางเราไม่เคยต้องการขายเอ็มบัปเป้เลยนะ ผมเห็นตรงกับนาเซอร์อัลเคไลฟี่ว่าเราจะไม่ปล่อยคีเลียนเอ็มบัปเป้ออกจากทีมไป เราจะไม่คุยกับมาดริดอีกครั้งแล้วเราจะไม่คุยถึงแม้ว่าตลาดมันจะยังไม่ปิดเนื่องจากพวกเขามีการปฏิบัติที่มันไม่ค่อยเหมาะสม อันนี้เหมือนจะเป็นการแซะนะฮะฟลอเรนติโนเปเรสหรือเปล่าที่คุณมา จะเอาเอ็มบัปเป้แล้วแบบใช้วิธีให้สื่อเขียนข่าวกดดันจนน้องเป้เนี่ยเกิดอาการหวั่นไหวนะเกิดอาการตื่นตระหนกเกิดอาการกระวนกระวายซึ่งเป็นวิธีที่มาดริดใช้บ่อยมากๆถ้าใครนึกไม่ออกนะครับให้นึกถึงดีลคริสเตียโนโรนัลโด ตอนที่จะย้ายออกจากแมนยูนะครับมาดริดให้สื่อทางฝั่งสเปนเนี่ยเขียนข่าวประโคมข่าวว่าเฮ้ยเนี่ย มาดริดจะไปยื่นซื้อตัวแล้วนะจะไปยื่นสู่ขอแล้วนะรักสามเศร้าระหว่างน้องเป้มาดริดและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงจะจบลงอย่างไร อีกประมาณ 4-5 วันนี้จะได้ข้อสรุปแล้วครับ อย่างไรก็ตามนะครับมีข่าวจาก RMC ครับผมสื่อทางฝั่งฝรั่งเศสว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย ได้มีการหาตัวแทนของเอ็มบัปเป้ ไว้แล้วนะครับในกรณีที่เสียน้องเป้ไปให้กับเรอัลมาดริดนั่นคือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ อิจฉาพวกทีมมีตังวะ <laughs> เขาบอกว่าซาฮาวีนะครับเอเย่นของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับเดินทางมาที่เมืองปารีส เข้าพบปะพูดคุยกับทีมงานนะครับผมผู้บริหารของปารีสแซงต์แชร์แมงครับเพื่อเจรจาเรื่องของการย้ายทีมอันนี้ฟังหูไว้หูนะ ผมไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่มันสุ่มเสี่ยง ในการเสียเอ็มบัปเป้นะครับไปให้กับเรอัลมาดริดเนื่องจากน้องเป้เนี่ยปฏิเสธเรื่องของสัญญาที่ทางสโมสรเนี่ยยื่นไปให้ถึงแม้ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจะปฏิเสธข้อเสนอนะฮะ160 ล้านยูโรจากเรอัลมาดริด แล้วก็ตะกี้นี้เลโอนาร์โดนะครับยืนยันชัดเจนว่าเขาไม่อยากปล่อยน้องเป้ออกจากทีมไปไม่คุยแล้วกับพวกมาดริดเนี่ย มันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ที่น้องเป้จะได้ย้ายทีมสมใจ RMC เนี่ยบอกนะครับว่าเอเย่นของทางเลวานดอฟสกี้ครับเดินทางมาที่เมืองปารีสเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเข้าพบปะเจรจาเบื้องต้นกับผู้บริหารของปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วมากันที่คริสเตียโนโรนัลโดกันบ้าง เป็นข่าวที่ทำร้ายจิตใจแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเหลือเกินถึงแม้ว่าแม่งจะยังไม่ทันได้ย้ายไป แค่มีข่าวเชื่อมโยงกันก็ทำให้เด็กผีเนี่ยเกิดความไม่พอใจจริงๆแล้วนะครับแมนซิตี้หรือว่าลิเวอร์พูลเนี่ย มันไม่ควรเลยนะ สำหรับนักเตะที่มีสถานะ บอลลงดอนะครับผมหรือว่าตำนานของทีมอย่างโรนัลโดเนี่ยไปมีข่าวพัวพันด้วย ไม่ควรที่จะมีข่าวตั้งแต่แรกแล้วอันนี้เป็นสื่อเลกิฟนะครับเขาบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดต้องการย้ายไปอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ก่อนตลาดปิดนะครับได้มีการพูดคุยกับผู้เล่นหลายคนที่เอติฮัดสเตเดียม ส่วนโรมาโน่นะครับบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดกำลังมองหาทางออก ของอนาคตของตัวเอง โอกาสในการได้ย้ายทีมจากยูเว่จริงๆครับต้องการย้ายทีมไม่อยู่แล้วนะฮะ ส่วนจอร์จเมนเดส เอเย่นของพี่โดเนี่ยได้มีการติดต่อพูดคุยกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปบ้างแล้ว ซึ่งทางยูเว่นะครับต้องการค่าตัวอยู่ที่ 25 ล้านยูโร แต่ทว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่คิดที่จะจ่ายค่าตัวใดๆทั้งสิ้น สำหรับดีลนี้คือไม่ได้สนใจพี่โดนะครับแมนซิตี้ เหมือนจะพุ่งเป้าไปที่แฮร์รี่เคนมากกว่า ทางยูเว่ก็มั่นใจนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยจะอยู่ต่อ will stay ก็คืออยู่ต่อนั่นแหละ แต่ทว่าสถานการณ์มันอาจที่จะไม่เป็นไปแบบนั้น <laughs> ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับในไทม์ไลน์ต่อมา แฮร์รี่เคน จัดการปิดมหากาพย์ การย้ายทีมของตัวเองนะครับด้วยตัวเขาเองนั่นแหละ ซึ่งล่าสุดนะครับแฮร์รี่เคนออกมาเคลื่อนไหวผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย บัญชี Official ทางการของตัวเอง โดยพิมพ์ข้อความนะครับเนื้อหาใจความประมาณนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าวิเศษอย่างมากเลยนะ ที่ผมได้เห็นถึงการต้อนรับจากแฟนบอลสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา <laughs> ลืมพูดคำว่าสเปอร์ด้วยเดี๋ยวคนงงแฟนบอลทีมไหนวะการได้อ่านข้อความที่ให้การสนับสนุนผม มาโดยตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย ผมจะอยู่ที่ท็อตแนมต่อไปในซัมเมอร์นี้ และจะเดินหน้าโฟกัสเต็ม 100% ในการช่วยเหลือนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จ และนี่คือข้อความของแฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่เคนถึงแฟนบอลสเปอร์และแฟนบอลทุกทีมในพรีเมียร์ลีก เขาจะยังอยู่ที่สเปอร์ต่อไปการที่สเปอร์นะครับสามารถเก็บแฮร์รี่เคนไว้ได้ นั่นทำให้ดีลระหว่างแมนซิตี้ มันล่มไป อาจจะมีการเปลี่ยนนะครับสถานการณ์นะ สำหรับเป้าหมายดีลกองหน้าของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับ จากที่ไม่สนใจโรนัลโดอาจจะมาสนใจก็ได้ ถ้าเกิดคริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆ ทุกคนจะทำยังไงครับจะมีความรู้สึกยังไง สามารถคอมเมนต์นะครับวิดีโอ YouTube บอกกันได้ด้านล่างนะจ๊ะนี่ไงโดกลับบ้านไงกับแมนเชสเตอร์ที่ผายผิดทีมข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมของพวกเรากันบ้างนะครับล่าสุดเมสันกรีนวูดแล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะแบ็คขวาจากลิเวอร์พูล ทั้งสองคนนี้ครับเตรียมตัวที่จะกลับไปติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวแมนยูเตะกับ วูลแฮมตันเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ในช่วงต้นเดือนหน้าจะมีโปรแกรม FIFA Day โอ้โหเบื่อชิบหายเลยบอลทีมชาติเนี่ย <laughs> ถ้ามันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์รอบสุดท้ายนะฮะไม่ใช่พวกยูโรไม่ใช่พวกฟุตบอลโลกคือผมไม่อินน่ะแม่งน่าเบื่อนะครับเอาจริงอันนี้เป็นสื่อเดอะไทม์นะครับบอกว่าแกเรตเซาเกตครับท่านเซอร์เซาเกต เตรียมที่จะให้โอกาสทั้งคู่นะครับ ในเกมคัดเลือกฟุตบอลโลก ที่พบกับฮังการีแล้วก็ อันดอร่าครับ แล้วก็โปแลนด์ในเดือนหน้าโอ้นี่เตะ 2-3 แมตช์เลยเหรอ ตรงนี้น่าสนใจนะครับกรีนวูดกับอามัดล่าสุดเนี่ย เป็น1ใน 60 รายชื่อนะครับเขาคัดจาก 80 มาเหลือ 60 ในการชิงรางวัลโกลเด้นบอยปี 2021 ต้องมารอดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะ <laughs> พูดถึงรางวัลนี้มาซิยาวเคยได้ อันนี้เผื่อใครไม่ทราบนะครับ มาซิยาวเคยได้โกลเด้นบอยเนี่ย ผมมีบทให้สัมภาษณ์ของพอล ป็อกบานะครับ พูดถึงราฟาเอลวาราน ผมไม่คิดว่าเขาต้องการให้ผมช่วยนะ ในการปรับตัว เขาชื่นชอบที่ทำมันเอง เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ คิดบวก นะ ไม่ใช่ไปตรงไปต่อยคนอื่นนะหมายถึงแบบคิดบวก ทัศนคติดี เป็นคนดีเขามีความเป็นผู้ใหญ่ เขาจะนำพาบุคลิก ความคิดความเป็นผู้ชนะ ไอ้สิ่งเหล่านี้จะสามารถช่วยเหลือทีมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบัฟ นะฮะสะท้อนให้กับทีมนะครับผมมีความ พยายามนะ <laughs> ในการคว้าแชมป์นะครับเพราะว่าเขาเนี่ย ชนะมาหมดแล้ว เขาคว้าแชมป์มาเกือบทุกรายการแล้ว ผมมีข่าวตลาดซื้อขายนักเตะมาฝากทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวโดนคนดูบ่นโอ้โหอาร์มต้นคลิปมีแต่ข่าวทีมอื่นนะ <laughs> ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะทีมตัวเองไม่เห็นมีเลย อันนี้เป็นดิวซาอูลนะฮะ เป็น1ใน3รายชื่อนะครับ เป้าหมายตำแหน่งดิวกองกลางของแมนยู รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับณเวลานี้นะฮะซาอูลครับ ดูเหมือนว่าเชลซีเนี่ย จะสนใจมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ทว่าทั้งสองสโมสร กำลังเจรจากันอยู่ณเวลานี้ยังไม่มีข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับดีลของซาอูล มีแต่การพูดคุย ยังไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้า ในขณะที่แมตต์ลอนะครับนักข่าว tier สูงจากเดอะเทเลกราฟอันนี้เป็นสายตรงเชลซีนะฮะเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับข่าวที่ว่าแมนยูเนี่ยเป็นตัวเต็ง ที่จะได้ตัวซาอูลนีเกสนะครับมากกว่าเชลซีไม่ใช่เรื่องจริง ไม่มีทีมไหนนะฮะภาษีดีกว่ากัน ขึ้นอยู่กับว่า2ทีมเนี่ยแมนยูกับเชลซีเนี่ยทีมใดเอาจริงเอาจังกับดีลนี้มากกว่ากันแค่นั้นเองข่าวต่อไปนะครับร็อบดอสัน tier 3จาก ESPN หากปารีสแซงต์แชร์แมง PSG ตกลงที่จะปล่อยคีเลียนเอ็มบัปเป้ออกไป พวกเขาสามารถมีโอกาส ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวพอป็อกบาได้ ก็จะได้เงินถูกไหมครับจากเรอัลมาดริดมหาศาลเลย อาจจะเดินหน้านะครับเต็มสูบในการคว้าตัวพอป็อกบาในช่วงท้ายตลาด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าดีลเอ็มบัปเป้เนี่ย ที่จะไปเรอัลมาดริดมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้เป็นข้อความหรือว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะไม่สามารถให้ความสนใจหรือว่าเดินหน้าลุยดีลของเอดูอาโดกามาเวงกาหรือแม้กระทั่งซาอูลได้จนกว่าพวกเขาจะสามารถหาเงิน จากการปล่อยนักเตะบางคนออกไปคงจะเป็นเจสซี่ลินการ์ดนั่นแหละในขณะที่น้าซามูลลักเฮิร์ตครับ tier 5ของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว หลังๆมานี่รายงานข่าวดีขึ้นนะน้าซามูลนะครับ น้าซามูลบอกว่าโซชากับจอห์นเมอร์เทอร์ครับ มีความเห็นตรงกันที่ว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จะเป็นดีลเป้าหมายเบอร์หนึ่ง ในตำแหน่งของกองหน้าตลาดกองหน้าปีหน้าของแมนยูตำแหน่งเบอร์ 9 ระยะยาวที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการ อันนี้รายงานจากน้าซามูลลักเฮิร์ตนะครับ ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าข้อมูลแล้วก็ข่าวที่ ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่นะ ก่อนจากลากันไปนะครับผมมีบทให้สัมภาษณ์สั้นๆของดอนนี่ฟานเดอเบกไม่ใช่ของเอเย่นดอนนี่ฟานเดอเบกอนาคตของดอนนี่น่ะเหรอ สิ่งสำคัญนะเวลานี้คือโซชา เขาต้องให้ความชัดเจนกับสื่อ เกี่ยวกับสถานะของดอนนี่ฟานเดอเบกทั้งผมแล้วก็ดอนนี่เนี่ยเราพอใจกับมันนะ ผมยังเชื่อว่าดอนนี่ จะได้ลงเล่นมากขึ้น ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้ ถ้าตามข่าวจากเดอะไทม์นะครับดอนนี่ฟานเดอเบก ปัดข้อเสนอที่สโมสรอื่นยื่นเข้ามา เขาอยากที่จะอยู่พิสูจน์ตัวเองกับแมนยูต่อนะครับแล้วก็ เขาเชื่อว่าเขาสามารถชนะใจโซชาได้ก่อนจากลากันไปนะครับล่าสุดนักเตะแมนยูก็ลงซ้อมในช่วง session ที่ผ่านมา ปรากฏภาพเอดิสันคาวานี่พอป็อกบานะฮะแล้วก็นักเตะคนอื่น ยิ้มแย้มแจ่มใสรวมถึงซานโชแล้วก็ลาเฟลวารานด้วย แต่ทว่า ปรากฏภาพของชายคนหนึ่งนะนักเตะดีกรีระดับด็อกเตอร์ <laughs> เคยเป็นนักเตะที่มีมูลค่าค่าตัวแพงสุดในโลกด้วยนะฮะของ CIES มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยอาร์ม ไหนบอกว่าแรดฟอร์ดแม่งกลับมาเดือนตุลาคมไงมันเป็นเพียงแค่การคาดการณ์แต่ท่านผู้ชมครับไอ้แรดฟอร์ดเนี่ย ไม่ได้มาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะเห็นว่าตามรูปอ่ะจะมีที่ประคองแขน ฟื้นฟูร่างกายเฉยๆนะครับเรียกสภาพความฟิต ไม่ได้ทรงซ้อมเดี่ยวเพื่อเตรียมตัวนะฮะที่จะมาลงซ้อมในวันพรุ่งนี้หรือวันต่อไปไม่ใช่มาฟื้นฟูร่างกายเฉยๆกว่าจะฟิตผมว่าคงต้องรอประมาณปลายเดือนกันยายน อาจจะมีลุ้นติดทีมเป็นตัวสำรองอะนะครับ อารมณ์คงประมาณซานโชนี่แหละ หรือไม่ก็ลาเฟวารานเป็นตัวสำรองไปก่อน กลางเดือนกันยายนเดือนหน้ามีลุ้นไหมมีลุ้นนะครับ เฉพาะเป็นตัวสำรองนะ แต่ถ้าเกิดให้ฟิตเต็มร้อยผมว่าสิ้นเดือนอย่างที่บอกไป ท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมแถมไปให้ พิเศษใส่ไข่เลย อนาคตของเป๊ปกวาดิโอล่าล่าสุดนะครับ เจ้าโตเนี่ยออกมาเปิดเผยถึง อนาคตของตัวเอง การคุมทีมชาติ จะเป็นจุดหมายปลายทางต่อไป ถ้ามันเป็นไปได้ ผมคงต้องหยุดพักหลังจากผ่านมา 7 ปีกับแมนซิตี้ ผมจำเป็นต้องหยุดและทบทวน ไปเรียนรู้ แท็กติกหรือว่าเรื่องอื่นจากโค้ชคนอื่น ผมอาจจะเลือกเส้นทางนี้นะ ผมอยากคุมทีมชาติไปลุยยูโร โคปา รวมถึงฟุตบอลโลกด้วย นี่คือบทให้สัมภาษณ์สั้นๆของเป๊ปกวาดิโอล่านะครับ มีโอกาสจะไปช่วงปี 2023 นะครับ 7 ปีกับแมนซิตี้ นะครับ ถ้าน้าไปก็ <laughs> มันก็เป็นเรื่องดีกับผมนะ เพราะน้าอยู่เนี่ยนะเป๊ป คนอื่นสู้ยาก นะครบด้วยคนหนึ่ง ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์วิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตาม ให้กันด้วยเด้อพี่น้อง ผมว่าเป๊ปก็ยังไม่ไปหลังจากจบปีนี้หรอกนะครับ น่าจะอีกประมาณ 2023 อ่ะ นะฮะ ไปคุมทีมชาติก็ว่ากันไป โอเค ก็สำหรับพรุ่งนี้ไม่มีคลิปลงตอนเช้านะครับ เพราะว่าผมไปฉีดวัคซีนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จบๆ